นี่แต่ถ้าเจอเอดับนี่ก็ไอ้นั่นก็นัดเดียวกันแหละพี่คน
เอ้ยคนซ้ายคนซ้าย
ซ้าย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 
ไหนวะ
ซ้ายตรงเนินพี่เนินซ้ายเนินซ้ายบน
เดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้ว เนี่ย
เป็นต้นไม้เลยเหรอ
นั่นน่ะซ้ายไม่ใช่ซ้ายเนิน ซ้ายล่างพี่เนินเตี้ย
195
ในหน้าพี่เนี่ยเหรอ
ซ้ายเลย ซ้ายเลยเออซ้ายแล้ว
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลย
ซ้ายเสีย
ซ้ายไหนวะ
อันนั้นข้างหน้าเสีย
ที่จอดนะที่จอดซ้าย
เออซ้าย
มองซ้ายพี่
ซ้าย
ซ้ายหลัง
ซ้ายของซ้าย
ซ้ายหลังอีกพี่ นั่นแหละ ซ้ายหลังพี่ซ้ายหลัง
ตายตายตายมือ
โอ้ซ้ายซ้าย
ผมก็บอกว่าซ้ายหลังพี่นะ
ยังจะไปหน้าอยู่
ไปหน้าอยู่นั่นแหละ